สวัสดีค่ะโรสนะคะ ก่อนอื่นถามก่อนเลย เมื่อคืนพระจันทร์สวยไหมคะ รู้สึกไหมว่าเมื่อคืนเนี้ยพระจันทร์สวยเป็นพิเศษเลยนะ สวยมากสวยจนแบบอยากจะร้องเพลง ใน คืนแสงจันทร์ส่อง นึกภาพเป็นแสงจันทร์ส่องลงมารำไร เธอกับฉันอยู่ด้วยกันในค่ำคืนนี้ โรแมนติกมากโรแมนติกมากจริงๆอ่ะก่อนที่จะมีใครงงไปมากกว่านี้เผื่อบางคนแบบไม่รู้ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นวันนี้โรสก็จะมาเมาส์โมเมนต์เอิร์ทมิกเช่นเคยนะคะ เมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่มนิดๆ มีคนเขาทวิตลงใน Twitter นะคะ ว่าไปเจอพี่เอิร์ธน้องมิกเนี่ยที่ร้านอาหาร ซึ่งคนที่ทวิตเนี่ยเหมือนเขาจะไม่ได้อยู่ในด้อมเรานะคะ น่าจะแบบไม่ได้อยู่เป็นหลักนะ เขาบอกว่าเขาเคยบังเอิญเจอพี่เอิร์ธหลายรอบแล้ว แต่ว่าในครั้งนี้เจอทั้งสองคนอยู่ด้วยกันเลยจ้า ตอนนั้นที่เห็นทวิตอะก็เห็นแล้วแหละ ก็ไม่ได้คิดอะไรว่าคิดแค่ว่าแบบ เอ๊ะเขาเจอวันนี้หรือเปล่า หรือเขาเจอวันไหนกันก็ไม่รู้ว่าเขาเจอวันไหน แล้วก็รู้สึกว่าเออโชคดีจังเลยทำไมเจอพี่เอิร์ธบ่อยอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จนกระทั่งเกือบเกือบสามทุ่ม น้องมิกได้มาลง ไอ จี Story นะคะ เป็นลงเป็นคลิป เป็นคลิปแบบวิวยามค่ำคืน เป็นวิวที่ถ่ายจากริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตรงข้ามวัดอรุณ ถ่ายวัดอรุณแล้วก็แพนขึ้นไปนะคะ เป็นรูปแบบพระจันทร์เสี้ยว ก็ไม่ได้มีแคปชั่นอะไรมากมาย มีเป็นรูปวาดที่วาดเป็นรูปยิ้มนะคะ หนึ่งรูปนั่นเอง ก็ไม่รู้ว่าเป็นรูปที่แบบแทน mood แทนความรู้สึกในช่วงนั้นหรือเปล่าว่าอยู่ในช่วง happy อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ซึ่งพอได้เห็น ไอ จี Story อันนี้ของน้องมิกแล้วอ่ะ ก็ทำให้แบบนึกไปถึงที่เขาทวิตเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าไปเจอพี่เอิร์ธน้องมิกที่ร้านอาหาร ก็เลยเริ่มรู้สึกเลยว่า เอ๊ะ หรือว่ามันคือวันนี้ หรือว่ามันคือเรื่องเดียวกัน ก็คือ ทั้งสองคนมากินอาหารที่ริมแม่น้ำหรอ คือแบบว่าร้านอาหารริมแม่น้ำวิวกลางคืนริมแม่น้ำมันเป็นอะไรที่โรแมนติกมากเลยนะ บวกกับแสงจันทร์อะไรอย่างเงี้ย พอนึกภาพตามแล้วแบบว่าโอ๊ย เฮ้ยโรแมนติกมากจริงๆ แล้วก็แบบเหมือนกับว่าเขาก็พูดกันนะว่าแบบส่วนใหญ่แล้วอะร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าริมแม่น้ำอะไรเงี้ยเขาก็จะไปกันเป็นครอบครัวไปกันเป็นแบบคู่คู่คู่รักบ้างอะไรอย่างนั้น ก็เลยแบบว่าเอ๊ะฉลองอะไรกันหรือเปล่า หรือว่าแบบให้รางวัลตัวเองหรือเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมาพี่เอิร์ธน้องมิกเนี่ยทั้งคู่ก็แบบทำงานหนักเนาะงานแบบมีเยอะมีแทบทุกวันเลยไอ้ก็ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองอะไรกันหรือเปล่านะคะ ตอนแรกก็คิดว่าเขาไปกันสองคน นึกภาพไปแล้วแหละว่าอยู่ด้วยกันสองคนโรแมนติกมาก แต่ตอนมาก็รู้ว่าแบบเขาบอกว่ามีนีโอแล้วก็มีพี่บอยตัวไปด้วย คือโรสไม่รู้ว่ารู้จากไหนว่านีโอไปด้วย อันนี้โรสโรสไม่แน่ใจโรสหาไม่เจอจริง แต่ว่าของพี่บอยตัวน่ะเห็น เห็นว่าพี่เขาว่าลงเป็น ไอ จี Story นะคะ เป็นภาพวัดอรุณวิวแบบ มุมใกล้ๆเคียงกับของน้องมิกเลย แต่ว่าพี่เขาก็ลงไปแป๊บเดียวแล้วก็ลบนะคะ แต่ก็ทำให้รู้ว่าอ๋ออยู่ด้วยกัน มีพี่บอยต้วนด้วยอ่ะอย่างที่มีหลายๆคนพูดมาก็คือมีนีโอด้วย หลักๆก็ไปกันสี่คนเนาะ ก็น่าจะไปฉลองอะไรกันสักอย่างนี่แหละหรือเปล่า ก็ เหมือนมีเขาก็แซวๆกันว่าก่อนหน้านี้พี่เอิร์ธน้องมิกเหมือนจะไม่ได้อยู่ที่บ้านหรือเปล่า แล้วก็แบบว่าน่าจะ ไปต่างจังหวัดไปถ่ายงานอะไรอย่างนี้กันหรือเปล่า แล้วก็ฝากบ้านไว้กับนีโอ อันนี้ก็อาจจะมาเลี้ยงอ่ะ เออเออ มาเลี้ยงขอบคุณด้วยที่แบบช่วยดูแลบ้านแล้วก็ช่วยดูแลลูกๆให้ หรือว่าเขามาเลี้ยงแบบเฉลิมฉลองที่ถ่ายอะไรเสร็จแล้วหรือเปล่า ทำงานอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า อย่างเช่นแบบถ่ายไพลงไพลอตอะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็คิดแล้วนะ เริ่มคิดแล้วอะว่าใช่หรือเปล่านะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือวันที่เก้าติดติดกันเลย ช่วงเนี้ยแปด เก้า สิบ สามวันเนี้ยเป็นวันแห่งคนคลั่งรัก จริงๆ กลิ่นความรักหอมฟุ้งมาก คนคลั่งรักถามว่าใครคลั่งรัก The Earth <laughs> The Earth คนคลั่งรัก ก่อนหน้านี้วันที่เจ็ดพี่เอิร์ธเขาได้ลง ไอ จี Story ที่แบบเป็นห้องแบบมืดๆ มีแสงแบบรำไรทำให้เราคิดว่าเฮ้ยเขาน่าจะอยู่ที่โรงแรม อยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ถ่ายงานอะไรหรือเปล่า แล้วก็บวกกับเอ่อที่พี่เอิร์ธน้องมิกจากในรายการ อี เอ็ม เอส แหละที่พูดถึงว่าเออถ้าไม่ได้อยู่หลายวันนี่ต้องคิดถึงแมวมากแน่ๆเลยจะทำยังไงดีก็กังวลกันทั้งคู่ น้องมิกก็อยากจะเอาน้องแมวเนี่ยไปกองถ่ายด้วยนะคะ ก็เลยทำให้คิดว่าเอออาจจะมีงานคู่คู่ด้วยกันทั้งคู่หรือเปล่า กังวลเรื่องแมวแบบว่าเออจะทำยังไงดีถ้าต้องไปถ่ายหลายๆวันอะไรอย่างนี้ ก็นั่นแหละ บางคนก็คิดว่าอาจจะเป็นนิทานพันดาวตอนพิเศษ บางคนก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องใหม่ เขาน่าจะไปถ่าย pilot เฉยๆ ยังไม่ได้ถ่ายตัวเต็มแหละ ถ่าย pilot เฉยๆ ซึ่งตอนแรกโรสก็ไม่ได้คิดไปถึงว่าเขาถ่าย pilot พอมีคนมาบอกว่า เอ้ยเขาถ่าย pilot หรือเปล่า ก็ทำให้โรสคิดว่า เออเป็นไปได้ อาจจะถ่ายซีรีส์ใหม่ไปเลย แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายเต็มเรื่อง ยังไม่ได้ถ่ายจริงๆ ถ่ายแค่แบบถ่าย pilot เรื่องราวคร่าวๆก่อนประมาณนั้น โอเค แล้วถัดมาวันที่แปดก็คือพี่เอิร์ธไม่ได้ลงแทะไม่ได้ลงเอง คิดว่าในการถ่ายงานครั้งนี้พี่บอยต้วนน่าจะไปด้วย สังเกตจาก ไอ จี Story อะไรต่างๆแล้ว ในครั้งนี้พี่บอยเขาก็ลงเป็น ไอ จี Story นะ เป็นคลิปแบบว่าพี่เอิร์ธต้องมิกนั่นแหละ จะมีคลิปหนึ่ง ซึ่งดูแล้วมันเป็น ฟิลเตอร์ที่พี่เอิร์ธชื่นชอบด้วยแหละ ฟิลเตอร์เอ่อ vlog ใช่ไหม ฟิล์ม vlog filter อันนั้น แล้วก็มุมที่ถ่ายก็คือพี่เอิร์ธถือกล้องแน่ๆแต่ว่าลงลงเป็นแอค ไอ จี ของพี่บอยต้วนนะคะ พี่เอิร์ธถือกล้องแน่ๆ แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงนะ เห็นแต่แบบว่าน้องบิ๊กเหมือนกำลังพูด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 อะไรอยู่นี่แหละ หันข้างแล้วก็พูด แล้วพี่เอิร์ธก็ถ่ายแบบ ถ่ายแบบเหมือนกับว่าพูดนั่นแหละ อะไรอย่างงี้ ทำหน้าแบบทำหน้าทำตาใส่อะไรอย่างงี้ อารมณ์แบบ เหมือนอวดแฟนนิดนึงนะ feel อะ feel เหมือนอะเหมือนอวดแฟนนิดนึงนะว่าแบบ ว่ามันขี้บ่นเนี่ยคนนี้มันขี้บ่นอะไรประมาณนั้นอะเหมือนประมาณนั้นเลยแล้วก็แบบจ้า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 อะไรอย่างงี้ถ้าแบบถ้ามีช็อตถ้าสมมติมีช็อตที่น้องวีหันมาแล้วพี่เอิร์ธยิ้มให้ <laughs> คือจะฮามากคือจะฮามากเพราะลับหลังก็แบบ ค่ะอ่ะอันนั้นไปแล้วช็อตหนึ่งอันนี้คือเบาๆ ก็เบาๆนิดนึงเป็น moment แบบว่าฟิลเตอร์โปรดก็ต้องถ่ายคนโปรดสิเนาะอ่ะอันนี้นิดนึงนิดนึงแล้ววันถัดมาคือวันที่เก้า วันที่เก้าตุลา วันที่เก้าตุลาอยู่ๆก็มีเป็น ไอ จี Story ของพี่เอิร์ธนะคะเห็นว่าถ่ายน้องมิกตอนนอนหลับแอบถ่ายเขามาตอนเขานอนหลับแล้วทั้งสองคนนะอยู่บนรถตู้ดูจากแบบโดยรอบแล้วอะอยู่บนรถตู้นะคะพี่เอิร์ธก็ถ่ายน้องหลับแล้วก็ pan มาที่หน้าตัวเองแล้วก็ยิ้มฉีกยิ้มทีนึงซึ่งดูแล้วอะคือน้องอะอีกนิดอะจะซบพี่แล้วนะอีกนิดคือจะซบพี่แล้วนะแต่ว่า หัวไม่ได้ซบแต่ไหล่ไหล่คือเกยไปแล้วจ้านอนเกยกันอย่างเงี้ยนอนแบบอย่างนี้ไปเลยอย่างเงี้ยหรออิงกันอย่างงี้ขาดแค่หัวซบแค่นั้นเองดีไม่ดีเขาแซวกันว่าจริงๆอ่ะน้องอาจจะซบแล้วก็อาจจะเป็นจังหวะที่น้องแบบเออออกมาพอดีแล้วก็ถ่ายซะหน่อยถ่ายซะหน่อย หรือว่าจริงๆแล้วมีช็อตซบหรือเปล่าแต่ว่าไม่ได้ให้เราลงมาดูไม่ได้ลงให้เราดูเออ อันนั้นคือแตกแตนไปแล้วทีหนึ่งก็ไม่คิดว่าแบบเฮ้ยจะถ่ายลงอ่ะแอบถ่ายลงอย่างเงี้ยตอนน้องหลับอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแตกแตนมากรู้สึกแบบว่าเอ๊ะดีเออนี่ยังไงช่วงนี้คลั่งรักแปลกๆนะคุณคลั่งรักเป็นพิเศษนะคะช่วงนี้อะไรอย่างนั้นก็ยังไม่หมดวันถัดมาวันที่สิบตุลาก็ไม่คิดว่าจะมีโมเมนต์ ดินเนอร์ใต้แสงจันทร์มาอีกนะคะ ก็บอกแล้วช่วงนี้ความรักหอมฟุ้งกลิ่นคำว่าหอมหวานมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็แบบว่าคลั่งรักเหลือเกินคลั่งรักทั้งคู่อย่างที่บอกรู้สึกว่าแบบพี่เอิร์ธแบบคลั่งรักเป็นพิเศษหรือเปล่าก็เลยทำให้ก่อนหน้านี้วันที่สิบอ่ะก่อนที่จะไปดินเนอร์ก็คือน้องมีกับเขามีงานเป็นไลฟ์กับของ Shopee เนาะก็เลย Shopee น้องมีก็แบบ <laughs> โดนแซวเยอะเหมือนกันนะโดนแซวเยอะเหมือนกันคือพิธีกรสองท่านนะคะก็จะมีเป็นพี่ฟอโรแล้วก็พี่นัตตี้เนี่ยก่อนหน้านี้เขาเคยได้เป็นแบบไลฟ์กับของพี่เอิร์ธมาแล้วก่อนหน้านี้ก็ไลฟ์กับพี่เอิร์ธมาแล้วในครั้งนี้ก็มาไลฟ์กับน้องมิกอ่าน้องมิกก็บอกว่าโอ้ผมเห็นนะวันนั้นน่ะสองคนน่ะ เตาะพี่ผมอยู่นั่นแหละอ่ะเตาะพี่ชายผมอยู่นั่นแหละเขาก็เลยถามว่าห่วงหรอน้องมิกก็บอกว่าก็ห่วงอยู่ก็ห่วงอยู่แล้วเขาก็เลยแบบว่าเอ๊ะหรือว่าจะแบบไม่รู้ว่าต้องใช้คำว่าห่วงหรือคำว่าหึงหรือเปล่าซึ่งน้องมิกก็ไม่ได้ปฏิเสธเลยค่ะน้องมิกเขาก็พูดเลยว่าแบบว่าก็ไม่ค่อยหึงนะ
รอบที่แล้วเนี่ยผมเห็นว่าทั้งสองท่านนะครับ ได้คุยกับพี่เอิร์ธใช่ไหมฮะ
ค่ะ คุณมิกคุณมิกฟ้าถามก่อนที่บอกว่าผมเห็นเนี่ย
ค่ะ <laughs>
เห็นจากหน้าจอหรือว่าเห็นจากข้างๆอะคะ
นั่นน่ะสินึกว่ามาตั้งแต่ครั้งที่แล้ว
ยังต้องเหลือยังต้องถามอีกแล้วครับว่าผมอยู่ตรงไหน
<laughs>
ก็อยู่ด้วยกันวันนั้นน่ะอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
เอออยู่ด้วยกัน
ก็เห็นทั้งสองคนอ่ะต้อต้อพี่ชายผมอยู่นั่นแหละ
โอ้ย
เออแล้วห่วงห่วงไหมคะห่วงไหมคะ
ตีไม่ผิดตีไม่ผิดพี่ฟาเลยค่ะ
ห่วงอยู่ฮะ
ห่วงอยู่
ห่วงอยู่
ก็คือคือไม่รู้ว่าต้องใช้คำไหนระหว่างคำว่าห่วงกับคำว่าหึงนะคะ
ไม่หึงเท่าไหร่หรอกครับช่วงนี้
อ๋อไม่หึงไม่หึงไม่หึง
ก็ไม่ค่อยหึงนะ แล้วก็ตอบเขาว่าช่วงนี้ ก็ไม่ค่อยหึงนะช่วงนี้ คือตกใจที่น้องใช้คำว่าหึงแล้วหนึ่ง ตกใจศพก็คือช่วงนี้ แล้วก็ตกใจตกใจที่แบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยหึง แปลว่าหึงนิดนิดแปลว่าหึงนิดนิดแล้วก็ช่วงนี้ แปลว่าก่อนหน้านี้อาจจะหึงไม่นิด <laughs> ก่อนหน้านี้อาจจะไม่จะหึงไม่นิด แต่ช่วงนี้ก็คืออย่างที่เห็นอะดิเอิร์ธข้างรักไง ก็เลยแบบ ไม่ค่อยหึงนะช่วงนี้ เอ๊ยยังไง คือโรสก็แบบถามน้องสาวเลยแบบ เธอ น้องแบบเคยใช้แบบหึงกับเพื่อนไหม เคยพูดแต่แบบหึงเพื่อนอะไรที่เข้าใจแบบว่าเอ้ยมึงหึงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เออแกหึงเพื่อนแหละ มันเรียกว่าอาการหึงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เคยพูด แต่ไม่เคยไปพูดว่าแบบหึงเพื่อนคนนี้หรืออะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะใช้คำว่าห่วงมากกว่า ประมาณแบบ จริงๆหึงเคยใช้แต่คนที่แบบเรารักแบบคนรักอะไม่เคยใช้กับคนที่แบบเรารักแบบสถานะอื่นเนี่ย ก็เลยไม่รู้ว่าแบบในความคิดของน้องอะหึงคำเนี้ยมันใช้ได้ ทั่วไปเลยเหรอ <laughs> ก็เลยงงมาก งงมากจริงๆ อ่ะนั่นแหละ หลังจากสิ้นสุดจบไลฟ์กันไป เราก็ไม่คิดว่าจะมีโมเมนต์อะไรแบบแตกแตนมาให้เราอีกนะคะ ปรากฏว่ามีก็คือโมเมนต์ดินเนอร์จะใต้แสงจันทร์กับริมแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง แล้วก็แบบมีคนเขาพูดกันว่าแบบว่า เฮ้วันนี้มันคือวันอะไรนะ เพราะปีที่แล้วก็มีโมเมนต์เหมือนกัน โรสก็เลยไปหาดู เอ๊ะ มีโมเมนต์อะไร อ๋อ ก็เลยเห็นว่าปีที่แล้ววันเดียวกันวันที่ สิบ ตุลานี้นะคะ พี่เอิร์ธน้องมิกเนี่ยเขามีเป็นไลฟ์กับของ M Card นะ ไลฟ์นั้นนะโรสไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่าจะเป็นไลฟ์ที่แบบว่าไลฟ์คู่ครั้งแรกของพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ ก็ ในไลฟ์นั้นโมเมนต์เยอะมากเหมือนกันนะ ด้วยความที่แบบเหมือนกับว่าแบบไลฟ์แรกๆอ่ะยังไม่รู้ว่า ต้องทำตัวประมาณไหน สนิทกันได้ประมาณไหน พูดประมาณไหนถึงจะดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีความเก้อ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 เขินเขินบ้าง แล้วก็แบบว่าเหมือนกับว่าไม่รู้ตัวแบบเผยออกมาให้เราเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักบ้าง อย่างเช่นโมเมนต์หนึ่งที่แบบตรึงตาตรึงใจเลยก็คือโมเมนต์ซื้อให้หน่อย ซื้อให้หน่อยอยากได้ ก็เป็นโมเมนต์ที่ เหมือนกับว่ามันเป็น เป็นแบบที่เขามีโปรโมชั่นเครื่องสำอางแล้วแบบคุ้มมากซื้อ สี่พัน แถมไปเลย gift set อีกมูลค่า สี่พัน บาทเป็นประมาณนั้น แล้วน้องมิกก็แบบหูแบบหูแบบอยากได้อะหูออกมาเลย แล้วก็หันไปหาพี่เอิร์ธแล้วก็แบบพูดแบบพยายามพูดไม่ให้มีเสียงอะประมาณว่าซื้อให้หน่อย อะไรอย่างเงี้ยซื้อให้หน่อย ซึ่งพี่เอิร์ธคือไม่ได้ไม่รู้ว่าไม่ได้ยินจริงๆ หรือว่าแบบ <laughs> ทำเป็นไม่ได้ยิน พี่เอิร์ธก็ฮึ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 อยู่นั่นแหละจนแบบน้องแบบซื้อให้หน่อย แล้วก็เหมือนจะถอดใจแล้วจนสุดท้ายหันมาหาพี่อีกแล้วก็บอกว่าอยากได้ซึ่งแบบพี่เอิร์ธน่าจะรู้แล้วแหละว่าน้องอะอยากให้ซื้อให้แล้วพี่เอิร์ธก็ตอบไปว่าพอก่อน พอก่อนก็ไม่รู้ว่าพอก่อนของพี่เอิร์ธคือแบบซื้อให้เยอะแล้วพอก่อนจ้าหรือว่าพอก่อนพอก่อนนะเดี๋ยวพี่ซื้อให้ทีหลังนะทำงานก่อนนะ
เหลือ สี่พันแปดสิบ บาทยังไม่พอ คุณจะได้รับฟรีทั้งเซ็ตตรงด้านนี้เลยนะคะ ซื้อหนึ่งแถมไปอีกทั้งเซ็ต แล้วตัวที่แถมให้แอบทายกันอีกราคาเท่าไหร่
อันไหนครับอันไหน
<laughs> ซื้อสี่พัน แถมหมดเนี่ย ซื้อ สี่พัน แถมไปอีก สี่พัน โอ้ คุ้มปะล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุ้มต้องรีบมาซื้อแล้ว เอาจริงๆซื้อเซตนี้ สี่พัน เพิ่มอะไรก็ได้อีกนิดหน่อย ได้รับรูปแล้วใช่ไหมเออ ได้รับรูป น่ารักน่ารักจาก เอิร์ทมิกซ์ แล้วนะคะ ซึ่งเซตนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเป็น Shiseido Deep Cleansing Foam ค่ะ Shiseido Treatment Softener Lotion แล้วก็ได้รับเป็น White Lucent Illuminating Serum อีก สอง ชิ้นค่ะ แล้วก็รวมถึง White Lucent Brightening Gel Cream หนึ่ง ชิ้นเองก็ทั้งเซตรับไปเลย เพราะฉะนั้นก็ตามนี้แหละจัดหนักจัดเต็มนะคะ กับโปรโมชั่นในวัน
อะไรอย่างงี้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้คือเป็น moment ที่แบบแตกแตกมากสำหรับวันที่สิบตุลาของปีก่อนนะคะเป็นวันเดียวกันกับวันที่มี moment วันนี้แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นไม่ได้มีแค่ moment ในไลฟ์ของ เอ็ม การ์ด เท่านั้น โรสก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละว่า moment ที่โรสเห็นเนี่ยคือเป็นวันเดียวกับวันที่มีไลฟ์ เอ็ม การ์ด ก็คือ มีคนไปเจอเอิร์ธมิกที่ร้านซุกี้เขาไปเจอว่าเอ้ยสองคนนี้มาด้วยกันแล้วนั่งกินด้วยกันนะคะเขาก็เลยถ่ายคลิปมาให้ดูก็แบบ ก็ไม่รู้คุยอะไรกันแต่คือหวานหวานอะยิ้มหวานอะหมายถึงว่ายิ้มให้กันแบบดูหวานหวานดูแบบมีแบบ ดูก้มกิ่มอะดูไม่ได้ยิ้มแบบปกติไม่ได้ยิ้มแบบหัวเราะแบบมีความสุขฮ่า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 อย่างเงี้ยแต่ยิ้มแบบ อะไรอะยิ้มแบบ <laughs> เหมือนเหมือนแซวอะไรกันหรือเปล่าแล้วทำให้ยิ้มกริ่มออกมาแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาแบบสังเกตกันว่าทำไมต้องนั่งข้างกัน ใช่ไหมก็คือแบบ โต๊ะแบบซุกี้อ่ะก็จะเป็นแบบว่ามีฝั่งฝั่งนี้กับอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมนั่งสมมตินั่งอ่ะปกติเรานั่งเงี้ยเราก็จะนั่งคนละฝั่งหรือเปล่าสมมติมาสองคนอ่ะก็จะนั่งคนละฝั่งไปเลยแต่อันนี้เออมีการนั่งด้วยกันนั่งฝั่งเดียวกัน ทำไมหรอจะได้แบบจับมือถนัดอย่างเงี้ยหรออุ้ย <laughs> หรือเปล่าหรือยังไงแต่เพราะว่าเพราะว่าโรสอะก็สังเกตดูรู้สึกว่าแบบก็ไม่ได้มีคนที่นั่งอีกฝั่งหนึ่งไม่มีคนที่นั่งอีกฝั่งหนึ่งก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือไปกันแค่สองคนหรือว่าคนที่นั่งอีกฝั่งหนึ่งอะเขาไป เอ่อทำธุระอะไรหรือเปล่าแล้วยังยังไม่ได้กลับมานั่งที่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ก็นั่นแหละ แต่ก็นั่นแหละก็ไม่รู้เป็นวันพิเศษอะไรหรือเปล่าก็คือแบบปีที่แล้วก็หวานกันวันนี้ ปีนี้ก็มาหวานกันวันนี้อีก เอ๊ยยังไง อะไรยังไงหรือเปล่านะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ ส่วนโมเมนต์จากในไลฟ์ล่าสุดของน้องมิกกับ Shopee เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำแยกอีกอีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้ถ้าเกิดโรสพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดเนี่ยต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย